สวัสดีค่ะ FC BallThai นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมนัดชิงชนะเลิศ REVO League Cup กันนะคะ ถ้วยนี้เนี่ยเป็นถ้วยสุดท้ายของฤดูกาลนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นนัดชิงชนะเลิศนะคะ ระหว่างพบกันระหว่างราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะคะ ซึ่งเป็นทีมที่เป็นม้ามืดเลยนะคะในรายการนี้ในการชิงถ้วยเมเจอร์เป็นรายการแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยค่ะ แล้วก็พบกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ซึ่งเป็นแชมป์มาแล้ว 3 รายการค่ะ ซึ่งเพิ่งเอาชนะเมืองทองไปได้ 3-2 จ้า แล้วก็ รอบนี้นะคะ ย้ายจากสนามธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ มาเตะที่สนาม BG Stadium ค่ะ ซึ่ง ลำพูนเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นทีมที่รู้ทันบุรีรัมย์มากเลยนะคะ รู้ทันเป็นอย่างดีเลย ซึ่งมีกุนซือที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ กามานะคะ เป็นราชาแห่งถ้วยรางวัล เป็นคนที่ได้ถ้วยกับ ทีมที่เขาคุมมาแล้วมากมายเลยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์นะคะ เชียงรายนะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ย เขาจะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือเปล่า อันเนี้ยนะคะ เราต้องมาติดตามดูนะคะ ขุมกำลังหลักของลำพูนก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะคะ มีแนวรุกอย่างอนันต์ยอดสังวาลนะคะ กับอัครพลภู่วิเศษนะคะ ซึ่งเคยเป็นอดีตทีมชาติไทยมาแล้วนะคะ ทั้งคู่เลย แล้วก็สุริยาสิงห์มุ้ยนะคะ จอมเก๋า กับแนวรับ มากประสบการณ์อย่างวิกเตอร์คาโดโซ นะคะ ซึ่งเขาอะเล่นสโมสรใหญ่ๆมาแล้วหลายทีมนะคะ มี มูฮัมหมัดออสมานกองหน้า แล้วก็นายด่านคนสุดท้ายก็คือนนท์ม่วงงามค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือผู้เล่นหลักของลำพูนนะคะ ส่วนกำลังหลักของบุรีรัมย์นะคะ ทั้งธีราทรบุญมาทัน ลูคัสคินตินนะคะ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะลำพูนเนี่ยถือว่าเป็นรองบุรีรัมย์มาก ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยเขามี passion เยอะแยะมากมายเลย คือต้องการได้ 4 แชมป์สร้างประวัติศาสตร์ อีกหน้าหนึ่งนะคะ ซึ่งบุรีรัมย์น่าจะทำได้ค่ะ ค่ะ แล้วซึ่งแมตช์นี้นะคะ คิดว่า ชัยชนะ น่าจะเป็นของบุรีรัมย์แน่นอนค่ะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างบุรีรัมย์นะคะ แต่ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เย็นนี้รู้กันค่ะว่าใครจะได้แชมป์สุดท้ายของฤดูกาลนี้ไปครองค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ถ่ายทอดวันนี้นะคะ เวลา 18 นาฬิกาค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ มาลุ้นกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ